อาจารย์เขาบรรยาย
ค่ะ
เราจากเม็ดตาลโตนดจากการที่เขาเอาอ่าผลอ่ะ
จากจากเม็ดตาลที่เราไปไปยีแล้วนะ
ค่ะ
เรามีกลุ่มหนึ่งอย่างเม็ดตาลตาลสุกเนี่ยพอตาลก็สุกเนี่ยเราเราก็ไปยีตาลเอาเนื้อตาลไปขายแล้วพอไปยีตาลเสร็จมันจะเหลือเม็ดตาลใช่ไหม
อืม โอ
อา ใช่ๆ
อ่าเหลือ้ เม็ดตาลแล้วก็มาเพาะเป็นต้นตาล
ๆ
ค่ะ
อ่าพอเพาะเป็นต้นตาลเสร็จ ต้นตาลเนี่ยเขาจะแทงลงไป การเพาะต้นตาลเอ่อการเพาะต้นตาลเนี่ยจะเอาเม็ดแบบไปแช่น้ำก่อน
อ๋อ
แช่น้ำก่อนหนึ่งเดือน
เม็ดแบบนี้ใช่ไหมคะ?
โอ้โฮ
อันอันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้มันตายแล้ว
อ่าอันนี้มันเม็ด
ที่คือสมัยหนูเป็นเด็กน้อย
อันนี้เก่า
หนูชอบกินข้างในค่ะ
ใช่น้ำ
หนูว่า
จาวจาลอนอ่าลอนตาลจาว
จาวจาวตาลต้องปล่อย
มัน
ตาล
ถ้ารอเออถ้ารอนนะคือมันยังอ่อนอยู่
แซ่บ หนูว่ามันแซ่บ
อ่า
แต่ถ้ากรณีถ้าเม็ดแก่เนี่ยคือเรายี
มันอร่อย
ยีออกไปแล้ว
เอา
อ๋อ
เอานั้นตาลไปแล้วมันก็จะเหลือแค่เม็ดกับที่ใยตาลที่จะติดใช่ป่ะ
อ๋อ
อา แล้วก็เอา
ค่ะ
เออใช่ที่เขาทิ้งนั่นแหละที่เขาทิ้งจากที่เรา
ทิ้งอะ ส่วนมากเราจะเอาทิ้งเออ
อ๋อ
ยียีตาลไปแล้วอะ
อ๋อ
อืม ๆ
อ่า
แล้วเขาก็เอาเม็ดนั้นไป
ไปแช่น้ำแช่น้ำก่อนแช่น้ำก่อนแล้วก็มาทำคอกสูงๆประมาณสักแปดสิบเซนอ่าพอเอาเม็ดวางไว้รดน้ำไม่
แช่น้ำ
อ๋อ
ชื้น ทิ้งไว้ประมาณสักสามเดือนรากเขาจะทิ่มทิ่มลงไป
โอ้
เพราะ
แล้วอ่าแล้
โอ้โฮ
เพราะตาลโตนดเนี่ยมันจะต้องเดินลากให้สุดก่อน
วจะโผล่เป็นต้นขึ้นมา อ่า
อ๋อ
เดินลากข้างล่างใต้ใต้ดินให้สุดก่อนมันถึงจะ
อืม
โผล่เป็นต้นขึ้นมา
แตกใบ
ไม่เหมือนมะพร้าวมะพร้าวขึ้น
อ๋อ
อ่าใช่
เลย
มันใช่
ใช่เดี๋ยวเราทำปลูกก็ทำไมไม่เห็นใบตาลไม่เห็นใบเพราะรากมันเดินอยู่เพราะเราจะเห็นมันรากมัน
มะพร้าวขึ้นเลย
อ๋อใช่รากมันจะอยู่ลึกมากเลยมันจะไปของมัน
ลงพื้นใช่ป่ะ มันจะลงลึกจนทั้งมันมันเดินสุดสุดแล้วเนี่ย มันที่ว่ารากมันแข็งแรงแล้วเนี่ยมันถึงจะค่อยแตกยอด ยอดใบหนึ่งก็คือหนึ่งปีอย่างเงี้ยอ่า
อืม
แล้วก็เอาได้มามามาใส่ถุงพอใส่ถุงเสร็จเราก็ตัดลูกทิ้งใช่ไหมอ่าตัดลูกทิ้งเอาลูกนี้ไปเผาถ่าน
พอพอตัด
ลูกโต้ง
พอมันออกไปหมด ส่วนที่เหลือจากที่ต้นกล้าเนี่ย
ค่ะ
เราก็ถึงไปเผาถ่าน
โอ้ มันออกจากต้นนั้น
เป็นถ่านใช่ใช่ก็เปลือก
เหรอ
ลงลงไป
เนี่ยเป็นเป็นถ่านได้
อ๋อ เรา เรา เราเคยเห็นแต่ต้นมันโตแล้วเนาะ เราไม่เคยเห็นมันมันเล็กอย่างงี้
ใช่ใช่นี่ต้นเล็กๆนี่ค่ะนี่นี่ถ้าแบบนี้ก็คือเนี่ย
เราไม่เคยเห็นต้นเล็กๆอ๋อ
นี่ธรรมชาติของมันเนี่ยคือมันเดินเดินเดินของมันแล้วเนี่ย
อ๋อ
อ่ะก็คือเขาบางทีถ้าเราไม่เพาะเอง เราทิ้งไปเรื่อยๆ
อ๋อ
มันก็จะเกิดของมันเอง มันก็จะ
อืม
อืม
เกิดของมันเองค่ะ อย่างเงี้ยก็แตกออกมา
โอ
นะคะ
ส่วน้มากตัวที่เกิดของมันเองตามธรรมชาติกับ ส ที่เราปลูกเนี่ย อ่า ตัวที่มันงอกงามที่สุดตัวไหนมันจะ มันจะมี ต ความงอกงาม แล้วมันเกิดได้เร็วกว่าคะอาจารย์
เราไอตัวที่เราดูแลนี่แหละ เพราะอย่างว่าเราดูแลให้ปุ๋ยให้น้ำใช่ไหม
เนี่ยรากเนี่ยมันโผล่มาตัดเนี่ยมันจะ
เนี่ยใช่
อืม
มันรากมันลงดินไป
นั่น
อ่าเนี่ยเรื่องงอกมันงอกมันลงดินไป
เพราะถ้าเราปล่อยไปตามมีตามเกิดบางทีมันก็
แทงมาเป็นต้น
เอ่อเราจะเห็นอยู่อย่างเงี้ยเป็น 2-3 ปีก็อยู่อย่างงี้แหละ
จะไปเรียบๆจะเป็นแบบนี้ ได้อย่างนั้นใช่ค่ะจะ
เว้นเสียแต่ว่าดินเขาจะแบบอะไร
อุดม
เออเดี๋ยว
แล้วเขาเออเขา
สมบูรณ์
พวกนี้ก็ต้อง
ก็จะเริ่มขึ้นมา
ยิ่งกว่าคนเราไปปลูกรดน้ำใส่ปุ๋ยก็เขาจะโตไว
ใช่ ก็เหมือนดาบวิชัยดาบ
อืม
เหมือนกันแหละอ่าใช่
วิชัยอ่ะเขาจะเก็บเขาจะเก็บผลตาลที่ตกจากต้นน่ะ ลงมาลงมา แล้วก็มากองแล้วก็กวาดขยะกวาดใบไม้มาทับถมไปเรื่อยๆ พอฝนตกแดดออกความชุ่มชื้นอ่ะ มันก็จะงอกของมันเอง
อือ ๆ ๆ
แต่ของดาบวิชัยเขาจะฝังไปตามดิน
อ่า
แล้วก็เข้าฝังไปในดินเสร็จเขาก็จะใส่เม็ดพุทราไปด้วย พอฝนตกมาปั๊บมันก็แตกทั้งยอดตาลแล้วก็ยอดพุทราแต่วัวที่มากิน ข้างถนนน่ะข้างที่แกปลูกอ่ะ มันก็จะไปกินใบพุทราและยอดตาลใช่ไหมแต่พอใบพุทรามันจะมีหนามต้นพุทราจะมีหนามมันก็จะทำให้วัวเจ็บก็ไม่กล้ามากินตรงเนี้ย สุดท้ายต้นตาลเขาก็เลยงอกโดยโดยงาม
ไปเขาก็มีมี
ที่เราเห็น
อ๋อภูมิปัญญา
เรื่องคิดเรื่องอะไรไว้นะ
ใช่เขามีทริคของเขา
อืม
เพราะว่าที่ดาบดาวที่ชายเขาปลูกอ่ะเขาปลูกที่ตามริมถนนตามคันคลองเนี่ยเขาก็จะขุดๆแล้วก็ทิ้งตาลไปสองสามเม็ดแล้วพร้อมกับเม็ดพุทราด้วย เพราะว่าพอมันขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยวัวควายที่มันมากินหญ้ากินอะไรไป มันเห็นยอดตาลอ่อนหรือยอดใบไม้อ่อนก็จะกินใช่ป่ะแต่พอเข้าไปเจอหนามพุทราตามปั๊บเขาก็จะเข็ดไม่ยุ่งกับต้นนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยเขาจะจำ
มันก็จะ ใช่มันจำมันก็จะเติบโตเพราะฉะนั้นเราเห็นที่ปางกูอ่ะที่ศรีสะเกษอ่ะทำไมต้นตาลมันเยอะเพราะเขาใช้ภูมิปัญญาตรงนี้เข้าไปช่วย
อืม
อืม
ในการปลูกค่ะ
อ๋อ ใช่ มันก็กิน
ใช่มันกิน
ใบได้
แล้วเหมือนมันกินมันใบอ่อนมันกินได้ใช่ใบอ่อนพอมันแตกปั๊บก็กิน
ใบอ่อนอ๋อ ใบอ่อนมันก็อร่อย มันเหมือนกับอันนั้นเนาะ
ใช่ ใช่ปกติธรรมชาติเขาต้องกินใบไม้ใบหญ้า
ค่ะคุณพี่คะ
พอกิน
ปกติเนี่ย จะส่งขายที่ไหนคะเนี่ย ใครมาสั่งบ้าง
อ๋อมี
เขาเอาไปทำอะไรกันเอ่ย?
เวลาเขามาเที่ยวสวนตาลก็เห็นต้นตาลสวยๆก็อยากได้ต้นมันไปปลูก
เหรอคะ
เขาก็เอาไป
โอ
เราก็ได้ต่ออีกย้อดหนึ่งมันก็เหมือนกับครบวงจรแหละทำทำตรงนี้ให้มันเหมือนครบวงจรได้ทั้งผลผลิตให้เขาเห็น
ใช่ ให้เขาเห็นนะ ทำให้เขาเห็นก่อนแล้วก็อยาก
ใช่
อืม เราก็เลยว่า ก็เลยคุยกับไอ้ เอ่อ yasothara s ก็ดูว่าพิพิธภัณฑ์บ้านเราเนาะ เวลาเราสร้างมาใหญ่ ๆ แล้วอะ เขาจะเอาพวกอย่างเงี้ยไปประดับ ๆ เหมือนพิพิธภัณฑ์เนาะอาจารย์ เออ เนาะว่า เออมันควรจะใช้อย่างเงี้ยไปทำให้มันเป็น
ก็เหมือน คือ เอ่อไม่เป็นมันเป็นสัญลักษณ์
ใช่ ให้เป็นเออ
ที่เรามองอ่ะ คุณน้อยเห็นไหมที่นครวัดนครธมอ่ะต้นตาลกับขึ้นคู่กัน
ค่ะ ค่ะๆ อา
ทีนี้ทำไมมันขึ้นสูงสูงสูงเพราะความที่ว่ามันอยู่ได้ถึงสองร้อยปีที่อยู่ขึ้นไปเรื่อยๆแต่มันก็เหมือนว่าเราเห็นนครนครนครธมยังไงต้นตาลต้นนั้นก็ยังอยู่คู่อยู่ทุกวัน
ค่ะ
อ่าใช่
เนี้ย บางคนก็สันนิษฐานเป็นความแบบจินตนาการว่าเฮ้ยหรือคนที่ก่อสร้างเขาเอาใบตาลมาเขียนแบบเขียนลาย
อืม
เอาใบตาลมาขีดเขียนใช่ไหมแล้วก็ใช้ดีไซน์แบบแปลนเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นไปเนี่ยมันก็เลยทำให้เหมือนว่าใบตาลเนี่ยก็ใช้ในการอ่าเขียนขีดจานใบลานอะไรที่เราบอกไปได้
ใช่
ก็เป็นการเขียนแบบได้
เราก็เลยบอกว่า